สบายดีสวัสดีเนาะสุผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะในซีวีที่น่าฮักทุกๆคนเนาะวันนี้เห็นว่าเราจะพามาเบิ่งคลิปที่เป็นกระแสโด่งดังนะตอนนี้นะเนาะที่ได้มีคนให้ความสนใจหรือว่าได้แชร์กันเป็นจำนวนหลวงหลายนั่นก็คือคลิปพญานาคขึ้นที่แม่น้ำโขงเนาะหรือว่าแม่น้ำของนั่นเอง ทางประเทศลาวเนาะที่ก็ฟังทางประเทศลาวเนาะถือว่าคนลาวให้ความสนใจมากๆเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปบางคนก็แซวว่าเป็นพญานาคจริงๆก็มีหลายคนหลายความเห็นเนาะบางคนก็บอกว่านั่นคือผ้าสแลมสีเขียวเนาะที่มันไหลตามน้ำมาแล้วถูกน้ำพัดมันก็ว่ายไปว่ายมาเหมือนตัวสีเขียวๆน่ะเหมือนมีอีหยังเขียวๆน่ะลอยไปลอยมาเนาะสมมุติคนก็เชื่อว่านั่นคือพญานาคเพิ่นขึ้นมาให้เห็นเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวลาวจะพาไปเบิ่งคลิปนี้เนาะให้ทุกคนพิจารณานำกันใช้วิจารณญาณในการรับชมนำกันเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะมีความเห็นคิดความเห็นแนวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะว่ามันคือพญานาคจริงๆหรือว่านั่นมันคือผ้าสแลมสีเขียวนั่นเองเนาะซึ่งหลายคนก็ยังถกเถียงกันว่ามันแม่นหรือบ่เนาะสองกำสองฝ่ายนี่นะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องมาเบิ่งแน่พี่น้อง
Oh my god
เบิ่งนำกันนะว่าแม่นพญานาคจริงๆหรือว่าผ้าสแลมสีเขียวถือว่าโด่งดังมากๆนะณตอนนี้เนาะคลิปเป็นกระแสโด่งดังแชร์กันสนั่นหวั่นไหว
ขอบใจเด้อลูกหลานเห็น
นี่นี่พี่น้องนี่สีเขียวๆเนี่ย
เจ้ามาอีกแล้วเงียบหลาย
ก็เป็นอันหางก็เป็นด่าง
น้อยอย่าไปใกล้เลยเด้อ
เอาด่างมาไว้เฮ้ยเสียง
อันนี้คือแม่น้ำโขงหน้าฝนเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนาะที่คนลาวที่คนลาวแชร์กันนั่นเองคือไปทำบุญที่วัดนี้เนาะวัดนี้จะมีพญานาคสององค์นั่นเอง ขึ้นพญานาครูปปั้นพญานาคขึ้นมาจากเป็นทางลงไปแม่น้ำโขงเนาะขึ้นมา คนลาวก็ ศรัทธาเนาะมากราบมาไหว้ แล้วก็เชื่อว่า ตรงแคมป์ฝั่งน่ะคือตรงบ่อนนี้แหละ นี่ พี่น้อง พิจารณานำกันเนาะ
ม่วนเข้าไปบ่ได้ย่านตกน้ำคนคนบักหลาย เพิ่นดันเขาออกมานอกพี่นั่นเนี่ยนะ
คนหลายนะมาเอ่อเยือนเบิ่ง นี่ แม่นหรือบ่แม่นเนาะ อันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าเอามาตัดต่อเป็นสองท่อนเนาะคลิปเดียวนั่นแหละ
Oh my god เห็น โอ้ยเห็นปะ โอ้แต่เป็นตัวอยู่เลย เป็นตัวอยู่ที่นี่
ง่ายปาก
น้ำโขงก็ หลายเนาะเพราะว่าหน้าฝนเนาะ น้ำสีแดงขุ่น น่าย้านเด้ นี่พี่น้อง นี่
ก็เป็นอันหางเป็นด่าง เฮ้ย เอาด่างมาไว้
เบิ่งพิจารณานำกัน
เห็นตายแล้ว ไปหลาย ไปหน้าไม้ไปเก่าแลนมา แล้วแล้ว
<laughs>
เข้าพญานาคให้ นักกวดไห้ลูกมันน้ำ กวดมันเหนียว ไห้มันนั่นน่ะ เพราะว่ามันเอง บ่มากเห็นคนเฝ้าตบมันลอยโซ่ตบมันโลด อยู่ดีๆมันตบหัวมันดังแปะเลย เก็บตัวบอก
ก็คือจบไปแล้วพี่น้อง เบิ่งจังใดล่ะเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วคิดแนวใดเนาะ ว่ามัน เป็นความจริงบ่หรือว่าอาจจะเป็น ผ้าสแลมสีเขียวที่ลอยน้ำมาแล้วไปติดอยู่ฝั่งนั้นแล้วน้ำมันพัดก็เฮ็ดให้มีการ แกว่งไกวนั่นน่ะคือกับ มีสัตว์เนาะเป็นตัวสัตว์เนาะลอยไปลอยมาแหละซึ่งคนลาวก็เชื่อว่านั่นคือพญานาคเนาะแต่บางคนก็ คิดว่านั่นคือสแลมสีเขียวเนาะพี่น้องเนาะก็ยังมีสองความคิด เนาะมาในกัน เพราะฝั่งที่ขึ้นน่ะคือเป็นตรงกับวัดเนาะ จะมีรูปพญานาคสององค์นั่นเองที่เฮ็ดเป็นทางขึ้น บันไดทางขึ้นลงมาบันไดลงมาแม่น้ำโขงเนาะ ตรงนั้นนะคนลาวก็ศรัทธานะไปกราบไปไหว้เนาะก็ลงไปเบิ่งแม่น้ำ ลงไปเบิ่งนั่นแหละก็ มื้อนั้นนะคืออาจจะเป็นมื้อทำบุญเนาะมื้อวันพระหรือว่ามื้อทำบุญอิหยังก็นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เห็น นี่แหละเห็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละเนาะคนก็เชื่อว่าเป็นพญานาคเนาะเรื่องพญานาคนี่ก็ เป็น ความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องไทยลาวเฮาเนาะว่ามันมีอยู่จริงเนาะว่าพญานาคนี่ในแม่น้ำโขงนี่มีจริงเนาะทุกๆสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนาะ ก็จะมีบั้งไฟพญานาคซึ่ง สองฝั่งเฮาก็เชื่อกันว่า พญานาคนี่มีจริง เนาะแต่ว่า ก็ยังบ่ทันเคยมีไผเห็นชัดเจนหรือว่าจะๆจักเทื่อเนาะก็จะมีแต่เห็นแบบว่า ให้เฮาเล่ากันไปคือมันอย่างคลิปนี้แหละ ว่าแม่นหรือบ่แม่นแท้หรือบ่เนาะอันนี้ก็ ใช้วิจารณญาณ นำกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่า แม่นแท้หรือบ่นะก็ประมาณตามคลิปนี่แหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมามานี่เนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี